ยามที่หัวใจเหนื่อยล้า บางครั้งเราเพียงต้องการพื้นที่เล็กๆ ให้ใจได้พัก ได้หายใจ ได้ยอมรับตัวเองอย่างที่เป็น คืนนี้ ขอให้ที่นี่ เป็นมุมสงบเล็กๆสำหรับหัวใจของคุณ เราจะค่อยๆเดินผ่านความเศร้าไปด้วยกัน ไม่ผลักไส ไม่หนี ไม่จมดิ่ง แต่เรียนรู้ที่จะมองมันด้วยสติ และปล่อยให้ความจริงของอนิจจัง ค่อยๆเยียวยาใจเราอย่างอ่อนโยน เชิญคุณผ่อนคลาย หายใจลึกๆ แล้วเปิดใจรับการเดินทางภายในครั้งนี้ อย่างเบาและอย่างสบาย บางคืน เรารู้สึกโดดเดี่ยว บางวัน หัวใจหนัก เหมือนมีอะไรทับอยู่ ความเศร้า ไม่เคยถามเราก่อนว่าจะเข้ามาตอนไหน มันแค่เดินเข้ามา นั่งลงในใจเรา แล้วอยู่เงียบๆ วันนี้เราจะค่อยๆเรียนรู้ อยู่กับความเศร้ายังไง โดยไม่จมดิ่ง ด้วยธรรมะที่อ่อนโยน สติที่คอยประคอง และปัญญาที่เห็นความไม่เที่ยงของทุกสิ่ง ให้ใจของเรา ค่อยๆเบาลงทีละนิด ก่อนอื่น ลองผ่อนลมหายใจลึกๆสักครั้ง ไม่ต้องรีบดีขึ้น ไม่ต้องรีบแข็งแรง ให้ยอมรับตรงๆเลยว่า ตอนนี้ ฉันกำลังเศร้าอยู่ ไม่ต้องรู้สึกผิด ไม่ต้องต้านทาน แค่รับรู้อย่างอ่อนโยน เหมือนบอกเพื่อนที่กำลังร้องไห้ว่า ฉันอยู่ตรงนี้นะ ไม่ไปไหน การยอมรับไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการปล่อยให้ใจหยุดก่อสู้กับตัวเอง ลองสังเกตความเศร้าในใจเรา มันไม่ได้คงที่เลย บางช่วงหนัก บางช่วงเบา บางช่วงเงียบหายไป นี่คือความไม่เที่ยง หรืออนิจจัง อารมณ์ทุกอย่าง ล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วดับไป แม้แต่ความเศร้า ก็อยู่ในกฎเดียวกัน ลองบอกตัวเองในใจว่า ความเศร้าก็เหมือนเมฆก้อนหนึ่ง เดี๋ยวก็ผ่านไป เราไม่ใช่เมฆ เราเป็นท้องฟ้าที่กว้างกว่า เมฆจะมาก็ได้ จะไปก็ได้ แต่ท้องฟ้าก็ยังอยู่อย่างนั้น ไม่หายไปไหน เวลาที่จิตเศร้า เรามักเผลอคิดว่า ฉันล้มเหลว ฉันไม่เก่ง ฉันไม่ดีพอ ทั้งที่จริงแล้ว ความคิดเหล่านั้น เป็นเพียงเสียงของอารมณ์ ไม่ใช่ความจริงทั้งหมด ความเศร้า เป็นเพียงคลื่นลูกหนึ่งในใจ แต่เราคือมหาสมุทรทั้งหมด เมื่อรู้ว่าอารมณ์ไม่ใช่ตัวเรา มันจะเริ่มอ่อนกำลังลง เหมือนเราไม่ไปเติมเชื้อ ให้มันลุกต่อ เราไม่จำเป็นต้องรีบหายเศร้า ไม่จำเป็นต้องบังคับให้ตัวเองยิ้ม สิ่งที่ต้องทำคืออยู่กับมันอย่างรู้ตัว ให้ลองเอามือวางบนหน้าอกเบาๆ แล้วบอกกับตัวเองว่า ไม่เป็นไรเลยนะ อยู่ตรงนี้ด้วยกันก่อน นี่คือการอยู่กับความรู้สึกอย่างมีสติ ไม่หนี ไม่ฟุ้ง ไม่ผลักไส และไม่กอดมันจนแน่นเกินไป แค่ปล่อยให้มันเป็นตามธรรมชาติของมัน เวลาที่ใจเศร้า ความคิดมักไหลเร็ว รุนแรง และลึก เหมือนกระแสน้ำที่ดึงเราให้จมลงไป ให้ใช้ลมหายใจเป็นที่พักของใจ หายใจเข้าลึกๆ รู้สึกหน้าอกขยาย หายใจออกยาว รู้สึกว่าไหล่ผ่อนลง ทำแบบนี้ช้าๆ 3 ครั้ง ทุกครั้งที่จิตเผลอไหลไปกับความคิด ก็พากลับมาอยู่กับลมหายใจอีกครั้ง การกลับมาหายใจ คือการกลับมาอยู่กับปัจจุบัน และตรงนี้เอง ที่ความเศร้าจะอ่อนกำลังลง ทุกอารมณ์เกิดขึ้นเพราะมีเหตุ ความเศร้าก็เหมือนกัน มันเกิดขึ้นเพราะปัจจัยหลายอย่างที่รวมกัน เมื่อปัจจัยแปร ความเศร้าก็แปร ลองมองความเศร้าอย่างนักเรียนรู้ เห็นมันเกิด เห็นมันเปลี่ยน เห็นมันเบาลง เห็นมันหายไปชั่วครู่ ก่อนจะกลับมาใหม่ หรือไม่กลับมาเลย นี่คือความจริงของธรรมชาติ ไม่มีอะไรยึดเราไว้ได้ตลอด แม้แต่ความเศร้าก็ไม่ใช่ของถาวร บางครั้งเราทุกข์เพราะเศร้า แต่ทุกข์ซ้ำอีกครั้งเพราะโทษตัวเองที่เศร้า ขอให้เบามือกับใจตัวเอง ขอให้พูดกับตัวเองที่พูดกับคนที่เรารักว่า วันนี้เหนื่อยมากแล้วนะ พักได้เลย ความเศร้า ไม่ใช่ความผิดของเธอหรอก ฉันจะอยู่กับเธอ ไม่ทิ้งไปไหน เมตตาคือลมหายใจอุ่นๆ ที่ค่อยๆคลายปมในใจทีละนิด การวาง ไม่ใช่การฝืนลืม ไม่ใช่การกดอารมณ์ลงไปลึกๆ แต่คือเห็นความจริงว่า ความเศร้า ไม่ใช่ของเรา มันเป็นเพียงแขกผู้มาเยือน มาแล้วก็ไป หน้าที่ของเราคือเปิดประตู รับรู้มัน แล้วปล่อยให้มันออกไปเองในเวลาที่เหมาะสม ยิ่งเราฝึกวาง ใจยิ่งเป็นอิสระ ความเศร้าไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นครูที่เข้ามาสอนเรา เรื่องความไม่เที่ยง สอนให้เราเห็นความจริงของชีวิต สอนให้เรามีสติ รู้เท่าทันใจตัวเอง และสอนให้เรารักตัวเองมากขึ้น ทุกครั้งที่เศร้า ให้ค่อยๆกลับมาหายใจ กลับมารู้ตัว กลับมาดูความเศร้าอย่างที่มันเป็น ไม่ผลัก ไม่ดึง ไม่จม ไม่หนี แค่อยู่กับมัน อย่างเข้าใจ แล้วสุดท้าย ความเศร้าจะค่อยๆคลายตัว ปล่อยเราออกมาอย่างอ่อนโยน พร้อมให้เราเดินต่อไปอย่างเบาสบายกว่าเดิม ไม่ว่าความเศร้าจะหนักเพียงใด จำไว้นะ มันไม่เคยอยู่กับเราได้ตลอดไป ทุกอย่างล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วดับไป ตามธรรมชาติที่อ่อนโยนเสมอ คืนนี้ คุณได้เรียนรู้ ที่จะมองความเศร้าอย่างเข้าใจ และวางมันลงอย่างไม่ฝืนตัวเอง ขอให้หัวใจของคุณ ค่อยๆเบาขึ้นทีละนิด เหมือนหมอกยามเช้า ที่สลายไปตามแสงอ่อนของพระอาทิตย์ ขอให้คุณพักผ่อนอย่างสงบ หายใจได้โล่งขึ้น และก้าวต่อไปด้วยความอ่อนโยนต่อตัวเอง ขอให้คุณมีคืนที่นิ่ง สงบ และเต็มไปด้วยความอบอุ่นในหัวใจ สวัสดี และขอให้มีพลังใหม่ในวันพรุ่งนี้
ค่ำคืนนี้เราไม่ได้มาคุยเรื่องการเข้มแข็ง ไม่ได้มาบังคับให้คุณลืม หรือตัดใจ เราจะมาคุยเรื่องการวาง โดยไม่ทิ้ง การคลาย โดยไม่ฝืน การอยู่กับสิ่งที่เกิด แบบที่ใจยังหายใจได้ เพราะจริงๆ แล้ว คนที่ทำใจไม่ได้ ไม่ใช่คนอ่อนแอ แต่คือคนที่รักจริง รู้สึกจริง และให้ใจจริง คืนนี้เราจะค่อยๆพูดกันผ่านภาพ ผ่านนิทาน ผ่านตัวอย่าง และผ่านความจริงของธรรมะ เพื่อให้ใจคุณเบาขึ้นทีละน้อย มีอุปมาเก่าแก่บทหนึ่งว่า คนที่แบกก้อนหินหนัก ไม่ใช่เพราะก้อนหินมีอำนาจ แต่เพราะเขายังเชื่อว่าจำเป็นต้องแบกมันอยู่ หัวใจเราก็เหมือนกัน เราไม่ได้ทุกข์เพราะเหตุการณ์ ไม่ได้ทุกข์เพราะสิ่งที่เกิด แต่เราทุกข์เพราะเราแบกมันไว้ตลอดเวลา และเหตุผลที่วางไม่ได้มีอยู่เพียงสองคำในพุทธศาสนา คือ ตัณหา ความอยาก อุปทาน ความยึด ไม่ใช่ว่าเราไม่ดี ไม่ใช่ว่าเราอ่อนแอ แต่เพราะหัวใจของมนุษย์ ถูก อยาก และยึด ดึงไว้แบบไม่รู้ตัว ลองนึกถึงช้างตัวใหญ่ ถูกมัดด้วยเชือกเส้นเล็กที่ผูกกับหลักไม้ ทั้งที่แรงของมันสามารถลากหลักไม้ได้สบาย แต่ทำไมมันไม่ดิ้น เพราะตอนมันยังเล็ก มันเคยพยายามแล้วทำไม่ได้ มันจึงยึดความเชื่อนั้นไว้ และโตมากับความรู้สึกว่า ฉันออกไปไม่ได้จริงๆ หัวใจของคนที่ปล่อยวางไม่ได้ ก็คล้ายกัน เราไม่ได้ถูกเหตุการณ์มัด แต่เราถูกความคิดเก่าๆมัดไว้ว่า เราต้องมีเขา สิ่งนี้ต้องเกิดแบบนี้เท่านั้น ถ้าไม่เป็นอย่างที่อยาก ฉันอยู่ไม่ได้ นี่คืออุปทาน การยึดถือ และมันคือเชือกเส้นเล็กที่เรามองไม่เห็น มีคนจำนวนมากเข้าใจผิดว่า ปล่อยวางคือการทิ้ง คือการไม่สนใจ คือการตัดใจให้ขาด แต่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ปล่อยวางคือละการยึด ไม่ใช่ละสิ่งนั้น สิ่งภายนอกจะอยู่หรือไปไม่ใช่จุดสำคัญ แต่คือใจเราเลิกจับมันแน่นหรือยัง เหมือนเราถือลูกโป่งอยู่ เราปล่อยวางได้สองแบบ 1. บีบลูกโป่งให้แตก 2. ปล่อยมือ แล้วให้มันลอยขึ้นไปเอง แบบแรก ทิ้ง แบบหลัง ไม่ยึด ปล่อยวางที่แท้จริงอยู่ในแบบที่สอง ไม่ต้องใช้แรง ไม่ต้องฝืน เป็นการวางด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ความโกรธ นิทานธรรมะ เรื่องของชายหนุ่ม ผู้แบกน้ำหนักแห่งความรัก มีชายหนุ่มคนหนึ่ง รักผู้หญิงคนหนึ่งสุดหัวใจ แต่วันหนึ่งเธอจากไป ทิ้งเพียงคำว่า มันไม่ใช่ความผิดของเธอ เขาร้องไห้ทุกคืน บอกคนรอบตัวว่า ผมทำใจไม่ได้ ผมลืมไม่ได้ วันหนึ่งเขาไปหาฤาษีบนเขา ฤาษีถามเพียงคำเดียวว่า เจ้าถืออะไรอยู่ในมือ ชายหนุ่มตอบทันทีว่า ผมไม่ได้ถืออะไรเลยครับ ฤาษีส่ายหน้า ผิดแล้ว เจ้าถืออดีตไว้เต็มมือ แต่มันไม่มีอยู่จริงแล้ว เจ้ากลับกำมันไว้แน่นยิ่งกว่าก้อนหิน ชายหนุ่มถามว่า แล้วผมควรทิ้งมันไหมครับ ฤาษีตอบว่า ของที่ไม่มีอยู่จริง จะทิ้งอย่างไร เจ้าทำได้เพียงสิ่งเดียว คือเลิกยึดมันในใจ ชายหนุ่มนิ่งไปนาน และค่อยๆเข้าใจทีละน้อยว่า สิ่งที่เขาแบกไม่ใช่ผู้หญิงคนนั้น แต่คือตัวตนที่อยากให้เธออยู่ และนั่นคือ ตัณหา ส่วนความคิดว่า เธอควรเป็นของฉัน เราควรไปต่อกันได้ คือ อุปทาน เมื่อเขาเห็นมันทัน หัวใจจึงเริ่มเบา เพราะบางทีเราไม่จำเป็นต้องลบใครออก แต่ต้องลบความยึดที่เกาะหัวใจต่างหาก ความเศร้า ความคิดถึง ความเสียดาย ล้วนเหมือนเมฆ เวลาเราเห็นเมฆบนฟ้า เรารู้ว่ามันไม่เคยอยู่กับเราได้ตลอดไป มันผ่านเข้ามา แล้วก็ผ่านออกไป แต่เวลาเป็นความรู้สึกของเรา เราเผลอคิดว่ามันเป็นของฉัน เลยดึงมันเข้ามาในอก บีบมันไว้แน่น จนมันกลายเป็นพายุในหัวใจ แท้จริงแล้ว ความรู้สึกก็เหมือนเมฆ แค่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป อุปมาอันนี้ทำให้เข้าใจว่า เราไม่จำเป็นต้องเอาชนะความเศร้า ไม่ต้องกำจัดความคิดถึง ไม่ต้องตัดความทรงจำ เราต้องเลิกยึดว่ามันเป็นฉันเท่านั้น วิธีปล่อยวางแบบคนที่ทำใจไม่ได้ ไม่ฝืน ไม่หนี ไม่กดทับ แค่รู้โดยไม่ต้องแก้ ความคิดมา รู้ ความเจ็บมา รู้ ความคิดถึงมา รู้ รู้แล้ววาง ไม่ต้องสู้ ไม่ต้องผลัก ไม่ต้องจับไว้ ใจเราไม่ต้องดีขึ้นทันที การปล่อยวางไม่ใช่การหายทันที คือการค่อยๆเบา ช้าๆ แต่มั่นคงมาก ยอมรับว่าไม่ใช่ทุกอย่างเป็นไปตามตัณหา ความอยากของเราไม่ใช่กฎหมายของชีวิต โลกไม่เคยหมุนตามใจใคร ไม่ว่ารักมากแค่ไหน หรือดีเพียงใด เห็นอุปทานให้ทัน ทุกครั้งที่ใจเจ็บ ให้ถามตัวเองเบาๆว่า ฉันกำลังยึดอะไรอยู่หรือเปล่า คำถามสั้นๆนี้ช่วยให้เราหยุดสร้างทุกข์เพิ่มได้ทันที เรื่องของชายชราและกระเป๋าหิน มีชายชราคนหนึ่งเดินขึ้นภูเขาพร้อมกระเป๋าที่เต็มไปด้วยก้อนหิน เขาบ่นตลอดทางว่า เหนื่อยเหลือเกิน ชีวิตทำไมลำบากอย่างนี้ ระหว่างทางเขาเจอพระรูปหนึ่ง พระถามว่า ในกระเป๋ามีก้อนหินของใคร ชายชราตอบว่า ของผมเอง แต่ผมจำเป็นต้องถือมันไว้ พระหัวเราะเบาๆ เจ้าจำเป็นต้องแบกก้อนหินที่ไม่มีประโยชน์ไปทุกที่จริงหรือ ชายชราหยุดเดิน มองกระเป๋า แล้วเริ่มวางก้อนหินทีละก้อน ทุกครั้งที่วาง ไหล่ก็เบาขึ้น เท้าก็ก้าวง่ายขึ้น พระพูดทิ้งท้ายว่า ชีวิตก็แบบนี้ ทุกข์ส่วนใหญ่เราใส่เข้าไปเอง ไม่ใช่ชีวิตยัดเยียดให้ ชายชราก้มลงกราบ เพราะเพิ่งเข้าใจคำว่าปล่อยวางครั้งแรก ไม่ใช่การทิ้งกระเป๋า แต่คือการเอาก้อนหินที่ไม่จำเป็นออกจากใจ ปล่อยวาง ไม่ใช่การแยกจาก ไม่ใช่ลืม ไม่ใช่ทำใจแข็ง ปล่อยวางคือการมองสิ่งต่างๆ ตามความจริงว่า มันไม่ใช่ของเรา และไม่เคยเป็นของเราเลยตั้งแต่ต้น เมื่อหยุดยึด ใจจะค่อยๆเบา เหมือนมือที่คลายจากเชือก เหมือนเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้า เหมือนก้อนหินที่เราเลิกแบก คุณไม่ต้องรีบ ไม่ต้องเก็บน้ำตา ไม่ต้องทำใจให้ดีในทันที ขอแค่ ค่อยๆคลาย ค่อยๆวาง ค่อยๆหายใจ แค่นั้นก็ปล่อยวางได้แล้ว